สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
อุไรค่ะ
คุณอุไรมาจากที่ไหนครับ
จาก พระราม2
จากพระราม2อยู่กทมใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนกรุงเทพยังไม่ถึงสมุทรสาครใช่ไหม
ค่ะยังไม่ถึง
ถนนใกล้เสร็จหรือยังครับ ถนน
ยังค่ะ
อะไรแปดชั่วโคตรอะไรนะ
ยังไม่เสร็จ
มัน นานมากเลยนะ
ค่ะนานมาก
กี่ปีไม่รู้โครงการรถติดมากเลยแถวนั้นนะ
ติดมาก
ก็ถ้าเสร็จคงจะดีขึ้น
ค่ะ
วันนี้จะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
ทรงสวิกกี้ค่ะ
ทรงทวิกกี้
ค่ะปิดหูนะคะ
ปิดหูนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเล็มๆออกนิดเดียวนะข้างๆนะ
ค่ะค่ะ
ครับแล้ว
ข้างหน้านี้ยาวนะเพราะว่าเวลาหวีจะปัดขึ้น
ได้ครับข้างหน้านี้เดี๋ยวผมเล็มพอดีคิ้วแล้วกัน
ค่ะเพราะว่า
ได้ซื้อได้
เวลาหวีจะปัดขึ้นไง
ปัดมาข้างหลังบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ผมนะครับไม่มีความทุยนะผม
ค่ะ
มันยาวเท่ากันหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะยกทุยกลางให้นะจะทุยไปถึงมหาชัยเลยดีกว่า
ค่ะ
ลูกค้าคุณดูไลดู YouTube ช่างใหญ่มานานหรือยังครับ
โอ้ดูนานนานแล้ว
เดี๋ยวจะพูดอะไรกับตัวเอง
<laughs> ไม่พูด
<laughs> พูดเลย
ชอบที่นี่ดูมานานแล้วอยากมาแต่มาไม่เป็นไง
<laughs> ใครพามาวันนี้
ลูกสาว
ต้องขอบคุณลูกสาวนะ
<laughs> เขาไม่พาก็มาไม่ได้
เก่งมาก ใช่ นะครับ ผมย้อนนะครับตัวนี้แล้วก็มีผลเยอะเนี่ยเดี๋ยวช่างใหญ่จะไถทิ้งเลยเอาปัตตาเลี่ยนไถทิ้งเลยนะครับ
ค่ะ
เอาหวีดันขึ้นนะไถเลย ไถถึงแค่ตีนผมเนี่ยนิดเดียว
ค่ะ
เป็นรูปตัวยูนะ ไถขึ้นไป ดีนะศีรษะลูกค้ามีความทุย แบ่งผมขึ้นนะครับ เป็นรูปตัววีนะครับ ผมจะแบ่งผมแค่2ชั้นก็พอ ลากไซเอาไว้หน่อยหนึ่งนะ
ค่ะไม่ต้องยาวมากนะคะ
อยากได้สั้นไหม
ไม่ต้องสั้นมาก
<laughs> ว่าสั้นอ้าว ยกตัดขึ้นมาเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นตัด แล้วก็ตัด พอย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  พอยพอยพอย ยกขึ้น90องศาแล้วตัดเลยนะ ด้านซ้ายก็เหมือนกัน โอเวอร์ซิลิโคนพัดขึ้นไปเลยนะ ดึงด้านข้างช้อนแล้วดึงข้างนิดหนึ่งเพื่อให้ผมมันยาวหน่อย ก็อากาศ ประมาณความยาวประมาณเท่าไหร่ไม่เกิน2 นิ้วนะ ใช้หวีล็อกเส้นผมแล้วก็ตัด พอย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  ตัด พอยพอยพอย โอเค ชั้นที่3ยกขึ้น90องศาเลย ชั้นที่4ก็ยกขึ้น90องศา ชั้นที่5ก็90ยกขึ้น90องศาให้หมดเลยทุกช่อนะทุกชั้นนะ90ตัดพอย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด ทีนี้ก็ยกผมแนวตั้งยกเช็คแล้ว หลังใบหูนะยกขึ้นมาเลย แถวที่1 2 3ยกไล่ขึ้นไปเดี๋ยว เราต้องใช้องศาเข้ามาช่วยนะไม่งั้นผมไม่ทุย นะ เรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆยกขึ้นไปเรื่อยแล้วตัด ไล่ขึ้นไปเรื่อย เรายกตัด แนวนอนหรือว่าแนวขวาง90องศา แล้วก็ยกเช็ค90องศา90องศาเช่นกันนะ90องศานะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นตัด ลากลงมา บีลงมาด้านข้าง ลากด้านข้าง90องศาเลย นะความทุยอยู่กลางใบหูเนี่ย มาที่มันกระเดิดกระเดิด หายไปแล้ว มาดูด้านข้าง ด้านข้างลูกค้าบอกไม่เอาสั้น แล้วก็คีบมา ตัด ค่อยๆ อันที่สอง ยก4-5 องศาก็พอนะ เพราะว่าอะไร ลูกค้ามีแผลเป็นในตรงนี้เราไม่ต้องยกสูง ยกต่ำๆ4-5 องศาเพื่ออะไรพรางแผลเป็นเขา เดี๋ยวสไลด์บางด้านข้าง ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวสั้นข้างหน้าแล้วก็หวีลงมา ตัดตรงๆดีคิ้ว ดีคิ้ว มาดูข้างซ้ายเนี่ย จำให้ได้ว่าเราตัดข้างขวาความยาวเท่าไหร่ ข้างขวาชั้นที่หนึ่งนะความยาว กลางหูเนี่ยก็ตัดไปเลย กลางหูเนี่ยตัด นะ ด้านหลังก็เชื่อมเลยมีเชื่อมมาแล้วตัด พอย ชั้นที่สอง 45 องศาเท่ากัน ตัดพอยนะ หวีลงมาตัดตรงๆเลย คีบมา ตัดตรงๆเลย แล้วก็พอยนิดนึง มันไม่หมดใช่ไหมเนี่ย ไม่หมดก็ตัดให้หมดซะ ตรวจสอบว่าจรซ้ายขวาเท่ากันไหมอย่างเงี้ย ชี้ ถ้ายาวนิดนึงก็เล็มเดียวออกนิดนึง มา หวีมาดูหวีที่มันตก0 องศาหน้าตรงๆครับหน้าตรงๆนะ หวีลงมาดู ตรวจสอบ ค่อยๆเล็มเดียวออก บางทีมันก็ยังซ่อนใบหูอยู่เนี่ย ตัดออกทีละเส้นสองเส้นเนี่ย เช็คดู ซ้ายขวา ยาวเท่ากันแล้ว ผมข้างหน้านี่ไปในหมดครับเนี่ย
กัน
การทิ้งเลยเหรอ เพราะอะไร <laughs> หายไปตั้งหนึ่งหน้าหวีประมาณนิ้วหนึ่ง ปกติมันขึ้นเต็มไหมตรงนี้
มันไม่ขึ้นเยอะไงมันปลาหล่อมปลาแหลมเลยก็จะ
มันลบแหลมเลยมันไม่ควรลากทิ้งเลย
เลย ตัดทิ้ง
เอา ความชอบส่วนตัวครับ นี้เราก็อะไร ขวางเสยครับทีละแถว
ไม่เอาสั้นนะ
พอไหมแค่นี้เรียมนี้ เรียมออกนิดเดียว
เพราะเดี๋ยวจะหวีปัดขึ้น
ครับครับได้อยู่แล้วครับ4 นิ้วสบายๆเสยไปถึงนู่นนะ นครปฐมนะครับ ยกขึ้นตัด คอย ยกขึ้นตัดพอย ยกขึ้นตัดพอย แสกกลางครับ ตัดพอย ลากมาเลยทีละแถว ลากมาเลย พอย เช็คทีละแถวเลย โน้มไปข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวเรามาเช็คผมนะครับผมที่ ตัดเสร็จแล้วมันเกิดความหนามันกระด้าง มันไม่นุ่มไม่ซอฟต์ตรงไหนแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงจอนเห็นไหม จอนมันมีความหนา กรีดมัน หนาแล้วก็ ค่อยกรีด half scissor สไลด์ออก ระวังหนีบหูลูกค้าไม่พอนะ จังหวะที่ลูกค้าขยับเราก็ต้องหยุดตัดก่อน เพราะมันจะพลาดได้ นะ ทำ scissor ค่อยๆสไลด์ สไลด์ ให้มันพิ้วอ่ะ หลังไม่หูเกิดความหนาก็สไลด์เอา ค่อยๆสไลด์ แอบดูมันหายบวมมันถือว่าใช้ได้แล้ว ข้างบนไม่ต้องทำบางนะผมบางอยู่แล้ว มาดูข้างซ้ายนะ เนี่ย half scissor ออกนะ ดีดออก ดีดออก กรีดออกเลย จอนมันมีความหนาทึบอ่ะ back scissor ก็ได้ เทคนิคอะไรที่ถนัดก็ทำลงไปเลย ไม่ต้องตามแบบช่างใหญ่ 100% นะ อะไรที่ตัวเองถนัดแล้วปลอดภัยอะทำไปเลย มันจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะหลังใบหูเนี่ย มันเกิดความหนาใช่ไหมเนี่ยมันพองอะเราก็ half scissor เลย เฉพาะจิตเฉพาะจิต ท้ายทอยถ้ามันเกิดความหนา มันทำเทคนิคไม่ไหวก็เอาฟันปลาสับไล่ให้มันบางนิดนึง เฉพาะจุด สับ deep parting เห็นไหม ฝั่งด้านขวาที่ทำเสร็จแล้วฝั่งด้านซ้ายที่ยังไม่ทำมันเกิดความหนาใช่ไหม สับได้ over ซิลิโคนคัดขึ้นไปเลย deep point เฉพาะจุด นะ เฉพาะจุด ค่อยๆทำ ประมาณนี้ก็พอ ให้ลูกค้าดูความยาวข้างหลังเลย ความยาวพอดีไหมครับ พอดีไหม
ค่ะ
เห็นความทุยไหมเนี่ย ความทุยไหมเนี่ยแบบนี้
ใช่
นี่คือเป่าแห้งนะ
จ้ะ
ข้างหน้านี่ให้ไดแบบไหนครับ ไดยกโคนแล้ว
ได้ ยกโคนแล้วก็
ย้อยไปข้างหน้าไหม
ไม่เอาจ้ะ
หรือจะเสยไปข้างหลัง
หวีเป๋
ไปข้างไหนข้างนี้เหรอ
เป๋ข้างนี้ค่ะ
ข้างนี้นะ
ค่ะ
โอเคใส่โฟมได้ไหม
ยกสูง ค่ะ
ใส่โฟมสเปรย์ได้ไหม
ใส่ค่ะใส่ได้ชอบ
โอเค
มันจะได้ทนนานๆใช่
จะได้อยู่นานๆเขย่า โฟม ใส่ไปที่โคนผมอะ
อันนี้ซื้อขวดเท่าไหร่เขาเรียกอะไร
มีโฟมครับโฟม
มีขายไหม
มีครับมี
มีเหรอ
ครับผม
ขายขวดเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวจำราคาไม่ได้เดี๋ยวเช็คราคาให้ ใส่ไปที่โคนผมนะครับเนี่ย เราอยากจะให้มันยกโคนไปให้มันอยู่
เพราะนี่มันต้องแต่งทุกวันอ่ะเพราะขายของ
ใช่ครับ
เขาเรียกยี่ห้ออะไรอ่ะ
ชวัตขอบครับ หาวิธีถ่าย ยกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจดู เส้นที่มันอาจจะยังไม่หมดเนี่ยเราจะไปซ่อนอยู่หลังใบหูหน้าหูเนี่ย แล้วก็ลากลงมานะ ใช้หวีด้านถี่ลากลงมาเลย หวีลงมาเนี่ย เห็นไหมที่มันลอมแหลมลอมแหลมเนี่ยก็เล็มซะ ความหนาโอเคได้หมดแล้ว ความผิว หลังใบหูมันหนานิดนึงก็กรีดออก พิจารณาเป็นจุดๆๆนะ อันนี้ก็พอย ตัวหนาๆก็พอย พอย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  บีลงมาดูตรวจสอบ ตรวจแล้วตรวจอีก ตรวจจนว่ามั่นใจว่ามันไม่มีอ่ะค่อยเลิกตัดนะ ข้างหน้าให้มันย้อยลงนิดนึงไหม จะได้ไม่เถิกมาก เอาไว้พลางๆนิดนึง ผมฉีดสเปรย์แข็งเลยนะ
ฉีดได้เลยชอบ
ครับครับ
มันจะได้ทน <laughs> เพราะที่บ้านก็ฉีดทุกวันอยู่แล้ว
ใส่แว็ก นะครับ ใส่แว็กจัดทรงนะ เพื่อเราจะ control ช่อผม
ทำข้างหลังให้ทุยๆสูงๆชอบ
ครับครับ
<laughs>
ชอบเวอร์ใช่ไหม ชอบโดดเด่นเห็นตะไกล เดี๋ยวจัดให้ เอาแว็กดันไปที่โคนผมเนี่ย ให้มันโคนมันยกตัวก่อน
อันนี้เขาเรียกอะไรเรียกแว็กเหรอ
แว็กใช่ครับแว็กจัดทรง ครับใส่แว็กแล้วก็ค่อย ยกตั้งๆขึ้นมามุมกล้อง เปลี่ยนที่เรื่อยๆมุมกล้องอ่ะอย่าอยู่กับที่ ลูกค้าก็จะเห็นแบบหลายๆมุม อยากเห็นแบบหลายๆจุด ยกขึ้น ดึงขึ้น จอนก็ดึงลง ยกขึ้น ทำกำให้โคนมันตั้งขึ้น ข้างหน้าก็ดึงลงนิดนึงนะครับ ดึงลงนิดนึง หลับตาครับหลับตาไว้ ดึงลงมา ตรงไหนมีช่องว่างก็ดึง กระจายกระจายไว้ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ทุยๆประมาณนี้นะ ทุยสูงๆไปเลย ใช้ลมเป่าครับลมร้อนอุ่นๆ หลับตาครับหลับตาไว้ อย่าให้มันแยกซูมใกล้ๆบริเวณนี้อย่าให้มันแยก ให้มันต่อเนื่องกันนิดนึง ไม่งั้นมันจะเห็นหนังศีรษะเยอะ ให้ผมมัน slope ให้ผมมันวิ่ง slope ไปด้านซ้าย ประมาณนี้โอเคนะครับ
ค่ะ
อย่าดึงออกครับอย่าดึงลงมันแยกผมพยายามดึงขึ้น หรือจะเอาหรือจะแยกไปเลยเป็นสิเป็นแยกเลยไหม
อยากให้มันเรียบ
แม่ตรงเนี้ยต้องการจะเอาลงมาใช่ไหม
ๆจ้ะ
โอเคเขาลงมา
ลงมานิดหน่อย
ครับให้มันเป็นแสบไปเลยนะตอนนี้ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน50ตลาดสด ยิ่งเจริญนะเขตสายไหมกทมนะครับตัดผมก็จองคิว ล่วงหน้าเข้ามาเช้า ถึง5 โมงเย็นนะครับคิวละ1 ชั่วโมงนะ อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวนะ
ยังไม่เสร็จ
ยังกำลังโม้อยู่ครับทรงนี้นะครับชื่อทรงทวิกกี้นะครับทุยกลางนะ จองคิวมาได้ 10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะช่างใหญ่ตัด 1,000 บาทนะครับช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณ อะไรนะคุณ
อุไรค่ะ
อุไรนะครับพระราม2กทมที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
สอนตัดผมลง YouTube นะครับ ท่านก็ดูคลิป ของช่างใหญ่มานานแล้วนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับที่ จะได้มาตัดผมลง YouTube สักที บอกตัวเองหน่อย
ค่ะ
พูดกับตัวเองหน่อยพูดกับกล้องกลับไปดู
<laughs> พูดไม่เป็น
ได้มาตัดผมแล้วนะ
ค่ะมาตัดแล้วค่ะสวยชอบค่ะ
มาตัดแล้วสบายใจแล้ว
ค่ะ ชอบค่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ